สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะฮะวันนี้มาในหมวดของคีย์บอร์ดอีกแล้วครับท่าน วันนี้คือตัวนี้ Pentagon นะฮะ Terrorblade นะครับผมถ้าผมสะกดหรือสำเนียงไม่ได้อะไรยังไงก็ติชมได้นะฮะคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับตัวนี้ Terrorblade เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเจ้า Terrorblade เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคีย์บอร์ด Mechanical Blue Switch โยโฮและในส่วนตรงนี้ก็มีจุดเด่นมากมายเลยนะครับ ตัวนี้เขาบอกมีถึง114 คีย์เลยนะครับปกติเนี่ยคีย์บอร์ดทั่วไปจะมีแค่104แต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาถึง 10 ปุ่มเลยโอ้โหไม่น้อยนะฮะสำหรับ 10 ปุ่มเนี่ยกลางมือก็โอ้โหกด 10 มือครบพอดีเลยนะฮะ10 ปุ่ม นี่คือตัวหน้าตาคร่าหน้าคร่าตาของเขานะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ และในส่วนของด้านหลังครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกประมาณว่าในส่วนของรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมดนะครับนี่นะฮะจะเป็นรายละเอียดในการส่งข้อมูลก็มีบอกนะครับ ในส่วนของขนาดก็มีบอกด้วย แล้วก็ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับต่างๆ ก็มีบอกด้วย แล้วตัวนี้เขาบอกมีฟังก์ชันคีย์นะครับ การปรับแสงเป็นอย่างไรมีบอกหมดเลยนะครับ ละเอียดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมอยากรู้แล้วว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะฮะไปชมกันเลยดีกว่าเชิญครับ เย่ ซีซ่า เย่ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Pentagon Terrorblade นะครับผมนี่คือคร่าหน้าคร่าตาของเขานะครับ สิ่งที่เขามีมาให้เขาไม่มีอะไรให้ฮะเขามีแค่ตัวนี้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับเท่ๆตัวนี้ ซึ่งออกแบบมาเนี่ยผมบอกเลยว่าขนาดความยาวของเขาและความกว้างเนี่ยเอาวิแรกที่เห็นนะฮะผมรู้สึกว่ามันหรูนะครับผมเพราะผมมองมันออกแบบมาเรียบๆง่ายๆเนี่ยนะฮะแต่ว่า มันดูวางกับโต๊ะที่มันดูแล้วมันดูแบบว่ามันดูจะดันให้ดีไซน์มันสวยขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะดีไซน์การออกแบบฮะตัวนี้ก็นี่นะฮะออกแบบง่ายๆนะครับมีตัดมุมตรงนี้จะทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่นะฮะจะตัดมุมก็เลยเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ การออกแบบนะครับส่วนเว้าด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้รู้สึกว่าจะระบายได้นะครับ มีรูเยอะแยะไปหมดเลยระบายความร้อนได้ดีอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับนี่คือในส่วนของด้านหลังให้เห็นกันชัดๆนะครับ ปรับระดับได้นะครับตรงนี้นะฮะกลับมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับสำหรับดีไซน์ทุกคนก็น่าจะเห็นกันครบแล้วเรามาดูในส่วนของวัสดุกันดีกว่า วัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผมไม่มี metal panel มาผสมเลย และในส่วนของปุ่มตัวนี้ด้วยก็เป็นพลาสติกคงไม่มีปุ่มเหล็กหรอกนะฮะตอนนี้ยังไม่มีผลิตนะครับยังไม่เคยได้เห็นเลยนะครับในส่วนของสายตัวนี้เป็นสายถักนะครับผมนี่คือสายถักลักษณะสายถักจะเป็นแบบนี้นะครับและในส่วนของ USB เนี่ย USB เป็น 2.0 ครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นหัวทองนะครับส่งสัญญาณได้ไว คุณภาพดีนะครับไฟเลี้ยงครบอย่างแน่นอนนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปุ่มกันดีกว่านะครับผมจะให้ดูในส่วนของปุ่มนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันผมจะแกะให้ดูกันชัดๆนี่นะฮะแกะให้ดูเลยนะครับดึงง่ายนี่ขนาดผมไม่ใช้ keycap นะฮะเอ้ยไม่ใช้ไอตัวแหวนไอเดอะลอดของผมนะมาดึงนะครับมันก็ยังดึงง่ายนะครับผมเห็นไหมฮะซึ่งในส่วนของปุ่มตัวนี้นะครับสวิตช์เป็นของโอเทมุนะครับผมนี่นะฮะโอเทมุเจ้าโอเทมุเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับของมีคุณภาพอย่างนี้ก็เอาไปลงกับคีย์บอร์ดได้หลายๆรุ่นนะครับผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูฟังจังหวะกันนะครับมันจะเป็น2จังหวะตามสไตล์นะครับคีย์บอร์ด Mechanical นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังแบบใส่ keycap กันบ้างแล้วกันนะครับเสียงจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยฮะ นี่คือเสียงนะครับผมที่ทุกคนได้ยินนี่คือเสียงจากเจ้าตัวนี้เลยนะครับในส่วนของสายตัวนี้ยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับนี่ไอสายตัวนี้ 1.8 เมตรนะครับผมในส่วนของจุดเด่นนะฮะตัวนี้นะครับสำคัญมากๆเลยอย่างแรกเลยนะฮะตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับ Blue Switch อย่างที่ทุกคนได้เห็นเมื่อตะกี้นั่นแหละฮะนั่นคือ Blue Switch นะครับของ Otemu นะครับผมลองลงมาตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเพราะตัวนี้ anti-ghosting สามารถกดได้พร้อมกันทุกปุ่มเลยกดลงไปเลยเนี่ยพร้อมกันทุกปุ่มนะฮะมันจะสามารถกดได้เลยนะครับเนี่ยผมกดกลับมาโหมดปกติก่อนกดลงไปเลยนะครับกดได้พร้อมกันทุกปุ่มนะครับและต่อมานะครับตัวนี้นะครับไฟส่องทะลุนะครับผมสามารถส่องทะลุตัวหนังสือภาษาไทยขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับต่อมานะครับรายละเอียดตัวนี้สำคัญมากๆฟังให้ดีตัวนี้รับประกันนะครับ1ปี ถ้าเกิดกรณีเสียหายจ่ายให้สูงสุด 100,000 บาทเลยถือว่าดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะใช้งานอย่างไรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟและมัลติมีเดียเชิญเลยครับเรามาคุยกันในส่วนของไฟกันบ้างนะครับผมสำหรับในส่วนของไฟและฟังก์ชันนะครับตัวนี้มีทั้งหมด 12 มัลติมีเดียนะครับวิธีการใช้กดตั้งแต่ F1 ถึง F12 นะครับกดฟังก์ชันก่อนนะฮะ F1 ถึง F12 ไม่ว่าจะเป็นปุ่มล็อกนะครับต่างๆแล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับหรือว่าจะเป็นปุ่มถัดไปย้อนกลับอะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะครับ และในส่วนของไฟนะฮะในการกดเลือกโหมดไฟต่างๆตัวนี้มีทั้งหมด 9 โหมดนะครับผมมันจะแบ่งไปนะครับในส่วนของการกดเนี่ยมีทั้งหมด 9 โหมดนะครับบางตัวเนี่ยจะเป็นโหมดเดียวเลยและบางตัวก็จะเป็น 2 โหมดนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าโหมดไหนเป็นโหมดไหนกันบ้างเรามาดูกันฮะกดฟังก์ชันครับในส่วนของโหมดไฟอยู่ตรงนี้นะฮะจะมี scroll lock ด้วยนะครับเอา scroll lock เลยก็ได้ฮะปุ่มแรกนี่คือในส่วนของโหมดแรกนะครับโหมดไฟนะฮะ โหมดที่1นะครับผมเห็นไหมฮะมันจะมี2โหมดครับ ปุ่มที่1 2นะครับ3 นี่นะฮะ4ครับ นี่นะฮะ5ฮะ นี่เห็นไหมครับ6ครับ7ฮะ8ครับ9ครับ โหมดที่ 9 ก็คือโหมดสุดท้ายนะครับผมจะบอกว่าตัวนี้มีทั้งหมด9โหมดและเป็น1โหมดที่เป็นโหมด custom นั่นเองวิธีการใช้ก็คือกดตรงนี้ฮะฟังก์ชันและจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดลงไป1ครั้งแล้วมันจะกระพริบแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลือกเลยอยากจะให้สีนั่นสีนี่เป็นอะไรซึ่งตัวนี้คีย์บอร์ดก็เป็น mini RGB นะครับเพราะว่าแสงมันจะเป็นเลนของเขาไปเลยจะไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวกันได้นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ กดไปพอได้แล้วเราก็บันทึกครับปึ๊บเรียบร้อยเราก็จะได้ฟังก์ชันนี้เป็น สิ่งที่เราบันทึกลงไปนั่นเองนะครับผมสำหรับการใช้งานในส่วนของไฟจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของความสว่างให้ฟังนะครับนี่คือในส่วนของความสว่างเรามาปรับกันนะครับนี่ถ้าปรับสูงสุดก็จะมีไฟกระพริบตัวนี้นะครับผมมีไฟขึ้นให้ด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับเรามากดกันนะครับวิธีการกดก็กดลงไปครับ1 2 3 4 5 ปรับได้5ระดับนะครับผมปรับขึ้นฮะ1 2 3 4 5นี่นะฮะคือในส่วนของความสว่างนะครับผมในส่วนของการเลือกทิศทางนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันชัดๆนะครับโดยการกดฟังก์ชันและซ้ายและขวานะครับนี่คือการกดเลือกทิศทางนะครับของแสงนะฮะ นี่ครับซ้ายครับ ขวาฮะ วิ่งไปวิ่งไปแล้วซ้ายครับ ซ้ายซ้ายซ้ายขวาครับ Feel จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกทิศทางมาในโหมดต่อมานะครับผมจะเป็นในโหมดของ ในโหมดของปุ่มนะครับก็คือการกดล็อก Windows นั่นเองนะครับตัวนี้มีมาให้กดฟังก์ชันและกดล็อกตรงนี้จะเป็นการล็อกปุ่ม Windows กดอีกทีฮะจะเป็นการปลดล็อกปุ่ม Windows ในส่วนของขนาดกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับขนาดเป็นมิลลิเมตรจะอยู่ที่ 467 คูณ 158 คูณ 36.5 นี่คือระบุตามกล่องนะครับที่เขาบอกเลยนะครับผมนี่คือขนาดของเขาซึ่งน้ำหนักตัวนี้เนี่ยเขาระบุน้ำหนักมาด้วยนะครับหนักอยู่ที่ 1.25 กรัมนะครับผมถือว่าน้ำหนักก็ใช้ได้เลยนะครับนี่นะฮะมีน้ำหนักอยู่นะฮะก็ไม่ใช่ว่ามันจะเบานะครับนี่นะฮะมันตกลงอย่างเร็วและแรงด้วยนะครับตกลงถ้าพื้นนี่ก็แหลกสลายไปในพริบตานะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสุดยอดเลยใช่ไหมสำหรับเจ้า Pentagonz Terrorblade นะครับผมโอ้โหผมไม่ได้ฟังข้อมูลนะครับข้อมูลผมย่อมานี่ผมยังชอบเลยนะฮะสำหรับข้อมูลของเขาสนใจใช่ไหมฮะข้อมูลอยู่ด้านล่างนะครับทุกอย่างเลยสำหรับช่องทางการติดต่อแล้วก็ลิงก์สินค้าด้วยอยู่ด้านล่างช่องทางการชำระเงินก็มีหลายช่องทางให้เลือกมากมายเลยเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองจะเอาช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นนะครับเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองดีๆเลยเลือกดีๆเดี๋ยวจะมาหาว่าเอ้ยเลือกไม่ดีพี่ผมเลือกช่องทางนี้เมื่อไหร่จะมาถึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะวุ่นวายไปกันใหญ่ไม่เอานะครับเลือกที่เหมาะสมกับตัวเอง สำคัญคือสั่ง 500 บาทขึ้นไปเนี่ยอย่างคีย์บอร์ดตัวนี้ราคาเกิน 500 บาท จัดส่งฟรีไม่มีค่าบริการใดๆเพิ่มเลยสำหรับ ok2home นะครับ จัดให้ลูกค้าดีๆเลยนะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ Subscribe ให้ด้วยตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ